สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 5 นะครับ เมษายน สำหรับอังกฤษเมื่อคืนเจาะ 5225 นะครับ ก็เสียดายเหมือนกันครับ เกือบแตก 3 ตัวเนาะ มี 552 นะครับ มา 452 ทำไปได้นะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับอังกฤษ วันนี้เปิดที่บวกครับ 07223 ครับ 07223 วันนี้ชอบ 2 ก็ชอบและชอบ เปิดเป็นเลขคี่ขาด 1991 แต่สำหรับขาลูกเขาวิ่งจะ2ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 2 ครับ เนาะถ้าผมวางถ้าท่านถูกใจจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ 5200 ครับ จับที่บวกนะ และอีก 2 คู่ที่ชอบก็จะดึง 1 กับ 9 มาจะได้ 2 คู่คือ 4189 6109 มา 4 เข้าไปครับ ใครเล่นพิกัดต้องขออภัยก่อนเนาะยังจับไม่แม่นครับ ก็ลูดเด่นไปก่อนแล้วกันนะครับ มา 4 ครับ 452 414 411 461 440 400 489 แล้วก็ 409 ครับสำหรับอังกฤษค่ำคืนนี้ได้ประมาณนี้ครับ 4 ทุ่ม 35 นาทีโดยประมาณรู้ผลครับ